สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Maxtiw อีกแล้วนะครับ เย้ ทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว มีดของเล่นหรรษามากเลยนะฮะ หรรษายังไงคือมันเยอะแบบนี้ครับ ใช่ อันนี้ผมชอบเสียงมันนะ แล้วก็เสียงนี้ด้วย อันนี้ผมชอบ แต่อีกอย่างคือมันมีส่วนประกอบ อันนี้ผมซื้อมาจากนอกรั้วของโรงเรียนนักบุญเปโตรค่ะ คือผมไม่ได้เรียนพิเศษ ผมก็เลยไปนอกรั้วแล้วซื้อมีดอันนี้มาได้ ที่จริงผมมีอันนึงนะแต่ผมทำหายไปแล้ว อ่ะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ที่ส่วนประกอบของมีดอันนี้กันฮะ คุณหาซื้อได้นะครับ ที่นอกรั้วโรงเรียนนักบุญเปโตรอยู่ด้านหน้าของวัดท่าข้าม ใช่ คือมันอยู่นอกรั้วของโรงเรียนนักบุญเปโตรแต่ไปอยู่หน้าวัดของ โรงเรียนวัดท่าข้ามอ่ะ โอเค อ่ะอย่างแรกอันนี้คุณก็น่าจะรู้แหละมันคือตัวใบมีด อย่างที่สองที่สำคัญสำหรับมีดนี่อันนี้คือ สปริงฮะ ส่วนที่สามคืออันนี้ เขาให้มาสองอีเขาให้มาสองชิ้นนะ เอ๊ะเขาให้สองชิ้นแบบนี้เลย ชิ้นส่วนสุดท้ายนี่ค่ะ มันคืออันนี้ คุณอาจจะงงว่าทำอะไรแต่ผมจะเดี๋ยวผมจะประกอบกับคือให้ดูฮะผมประกอบเป็น อันนี้คือแบบรวมกันฮะพอพอรวมกันก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วประกอบกันนี้ฮะ ชืบ เฮ้ยลืมลืมประกอบปิงกัน แล้ว ผมใช้เวลาอยู่นะผมต้องใช้เวลาในการประกอบนะคะแต่ว่ามันก็ไม่นานมากหรอกแต่ว่า ผมอัดคลิปไงมันก็เลยแบบนานๆหน่อยอะนะ คือปกติผมไม่ได้อัดแบบนี้นะฮะ ปกติผมจะให้แม่ผมช่วยอัดนะฮะ แต่นี่ครั้งแรกที่ผมอัดเอง ปกติแม่ผมจะเป็นคนช่วยทำให้หลังจากที่ล่าสุดที่ผมลงไปฮะ ไม่ใช่คลิปนี้นะเป็นคลิปก่อนหน้านั้น นี่ฮะ ซึ่งไอ้ตัวตรงนี้ฮะ เห็นปะ เดี๋ยวนะเห็นปะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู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 มันเอาไว้ควงแบบนี้ฮะ เออจุดมือ เออ ฮะ เออแล้วผมลืมบอกไปคือถ้าเกิดตอนต้นคลิปผมนิ่งไปนิดนึงเพราะว่าคือผมอัดเพลงไงฮะ มันก็เลยอาจจะนิ่งๆนิดนึง นะฮะ ซึ่งผมมาตั้งใจมารีวิวโดยเฉพาะฮะแต่ถ้าเกิดตอนตอนผมไม่ได้พูดก็ขอโทษทีๆนะฮะผมขอโทษ <laughs> เพราะว่าผมดูไม่ออกเพราะผมใส่แว่น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากครับประมาณสี่นาทีได้ นะสำหรับคลิปนี้ น่าต้องวันนี้คือผมอันนี้ฮะคอนเทนต์นี้ผมได้มาจากช่อง ตี้เทียน Channel ที่จริงมันแค่ C A T H นะฮะ ซึ่ง ผมไม่ติดตามเขาเพราะผมเป็นเพื่อนเขาฮะ คือเทียนเป็นเพื่อนผม ส่วนตี้เป็นน้องของเพื่อนผมฮะ ซึ่ง เอาจริงฮะ มีดอันนี้มันเป็นมีดที่ผมเล่นแล้วผมสนุกมากๆโคตรมันฮา <laughs> มันฮามาก โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Maxtiw Channel แล้วก็ตี้เทียน ซี เอช ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ คลิปสั้นๆไม่ได้ยาวมาก โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ